สวดสี่คำสั้นๆดังต่อไปนี้ ชีวิตดี ค้าขายดี มีโชคลาภ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาให้คาถา สี่คำสั้นๆนะครับ เสริมดวงชะตาให้ค้าขายดี มีโชคลาภ ร่ำรวย การงานราบรื่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าทุกครั้งนะครับที่เราจะทำอะไรเนี่ยขอให้เราตั้งใจไว้ก่อนนะ ใจที่สงบของเรานะครับ จะช่วยให้สวดแล้วขลังมากขึ้นนะครับท่านใดอยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตานะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อนะครับ ถ้าคุณมีความเชื่อในตอนที่สวดเนี่ยยิ่งคุณเชื่อมั่นมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสสำเร็จเนี่ยยิ่งมีมากเท่านั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเชื่อไปก่อน แล้วเราตั้งใจสวดนะครับ ปาฏิหาริย์จะบังเกิดกับชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าเราสวดแล้วเราก็ต้องออกไปทำงานไปตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำอยู่ให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าเราสวดเฉยๆเนี่ยเงินคงไม่ได้บินมาจากหน้าบ้านเข้าบ้านเรานะครับ แต่เราต้องออกไปทำงานมันจะเสริมให้เราเนี่ยได้พบเจอกับสิ่งดีๆ คนดีๆนะครับ เจ้านายที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ได้เจอกับเรื่องดีๆขึ้นอีกเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่พยายามสวดทุกวันอย่างสงบแล้วก็ตั้งใจแน่วแน่นะครับ คาถานี้สั้นมาก สี่คำนะครับ ก่อนสวดตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ตอนที่ระลึกถึงเนี่ยให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยบิดามารคุณบิดามารดา แล้วก็ครูบาอาจารย์ของทุกท่านด้วยนะครับ ขออภัยนะฮะเมื่อสวดนะโมสามจบแล้วก็ระลึกถึงเสร็จแล้วนะครับ คุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกท่านเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณสวดแค่สี่คำครับสี่คำจริงๆ อุอากะสะครับอ่ะสวดแค่นี้จริงๆนะครับ สวดสี่คำทุกวันนะครับ แนะนำให้สวดก่อนนอนกับอ่าตอนเช้าเนี่ยก็คือก่อนออกจากบ้านไปทำงานนะครับ หรือบางคนทำงานที่บ้านนะครับอ่าบางคน work from home บางคนทำออนไลน์ก็ทำงานที่บ้านเนาะอย่างผมเนี่ยผมก็ทำงานที่บ้านนะครับ ก็สวดนะครับ ให้สวดก่อนทำงานนะครับ แค่หนึ่งจบก็ได้สาม ห้า เจ็ด เก้าอ่าคุณชอบเลขไหนคุณสวดจำนวนจบเท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณค้าขายดี มีโชคลาภทำงานรุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับทำออนไลน์ก็เฟื่องฟูเฮงเฮงรวยรวยเจอแต่สิ่งดีๆกันทุกคนนะครับ พยายามสวดให้ได้ทุกวันนะครับ เช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่งนะครับคาถาไม่ยาวเลยนะครับ แค่เพียงไม่กี่คำนะครับ สวดทั้งหมดเนี่ยรวมนะโมด้วยเนี่ย ผมให้เต็มที่คือหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้วันนี้ขายดีราบรื่น ได้อะไรก็ขอไปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเคล็ดลับนะพอคุณออกจากบ้านไปเนี่ยสมมุติคุณต้องไปติดต่อค้าขายไปเจรจากับใครก็แล้วแต่นะครับให้คุณสวดในใจนะครับก่อนอ่าไปเจรจาก่อนติดต่อไปเข้าพบเจ้านายผู้ใหญ่หรืออะไรพวกนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยอ่าราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็อันนี้พิเศษนะใครที่เกิดในสามวันเกิดต่อไปนี้นะครับเฉพาะสามวันเกิดนี้นะครับนั่นก็คือคนที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับ วันศุกร์แล้วก็วันอังคารนะครับสามวันเกิดต่อไปเนี้ยช่วงนี้ดวงชะตาของคุณน่ะกำลังจะดีขึ้นนะครับกำลังจะรุ่งเรืองในเรื่องของการทำมาหากินการทำมาค้าขายหรือแม้แต่การทำงานนะครับใครเกิดสามวันต่อไปนี้ที่ผมบอกไปนะครับให้ไปเร่งสวดสี่คำนี้เลยนะใครเกิดวันอีกครั้งนะครับอาทิตย์ อังคารศุกร์สามวันเนี้ยใครเกิดสามวันเนี้ยไปสวดสี่คำที่ผมให้ไปด่วนๆเลยนะครับจะช่วยเร่งโชคเร่งลาภเร่งผลนะครับแล้วก็ไปตั้งใจทำงานกับไปตั้งใจทำสิ่งดีๆถ้าใครทำออนไลน์ก็ไปคิดคอนเทนต์ให้มันดีๆใครค้าขายหรืออะไรเนี่ยก็ทำให้ดีทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าสามวันเกิดที่ผมบอกเนี่ยดวงชะตาเนี่ยอย่างคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสที่จะเด่นดังนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักนับหน้าถือตามากขึ้นคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยความขยันเนี่ยก็จะให้ผลนะเรื่องการงานก็จะค่อยๆดีขึ้นประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมนะครับเป็นที่รู้จักนะครับอะไรที่คาดหวังตั้งเป้าหมายตั้งใจแล้วเนี่ยจะสำเร็จดั่งใจหวังนะครับส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ดวงชะตามีเกณฑ์ได้รับเงินได้รับทรัพย์เป็นก้อนนะครับได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับก็ ใครที่เกิดสามวันนี้ผมโน้ตให้เลยนะว่าคุณต้องไปสวดนะครับสี่คำที่ผมให้โอ้โหสั้นมากนะครับแต่ว่าต้องต้องตั้งใจนะตั้งใจนิดนึงถึงจะอ่า เห็นผลเร็วนะครับถ้าเราลังเลสงสัยว่าเอ้ย สวดแล้วจะเห็นผลจริงเปล่าเอ้ยสวดแล้วเมื่อไหร่จะให้ผล อันนี้ต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าถ้าคุณตั้งใจเนี่ยยิ่งแน่วแน่มากยิ่งมุ่งมั่นมากนะครับแล้วก็ไปตั้งใจทำมาหากินของคุณด้วยนะคุณยิ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเร็วเลยนะครับสำหรับใครที่ทำตามเคล็ดลับที่ผมให้ไปนะครับก็ยิ่งเป็นคนเกิดสามวันนี้ยิ่งดีอ่ะแล้วถ้าคนที่ไม่ได้เกิดในสามวันนี้ก็ปกตินะฮะก็สวดตามปกติอาจจะ ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องสวดสะสมบุญไปนะครับพอถึงดวงของคุณอย่างที่ผมบอกว่าดวงเนี่ยมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับดาวเนี่ยมันโคจรตลอดนะครับบางทีมันก็เดินเร็วเดินช้าหยุดแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเดินไปนะครับ ดาวเดินตลอดดังนั้นเนี่ยดวงชะตาเนี่ยถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นคราวของคุณแล้วอ่ะยิ่งดวงดีการสวดมนต์ยิ่งเห็นผลเร็วนะครับถ้าดวงแบบกลางๆหรือดวงอาจจะถ้าดวงไม่ดีการสวดมนต์จะไปแก้ดวงให้ก่อนแล้วค่อยๆดีนะครับแต่ถ้าใครดวงกลางๆสวดไปก็เสริมให้มันดีแต่ถ้าใครดีอยู่แล้วเนี่ยสวดเข้าไปเนี่ยมีตัวมีเหมือน อ่าคูณขึ้นมานะครับมีแต้มบุญคูณขึ้นมาก็จะยิ่งดวงดีขึ้นไปอีกนะครับก็สามวันที่บอกไป รีบไปสวดซะแล้วคุณจะเจอกับเรื่องดีๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าหากท่านใดนะครับที่อยากบูชาเช่าวัตถุมงคลนะครับอ่ะอย่างเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับราคาพิเศษราคากันเองนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแนะนำการสวดมนต์การตั้งจิตนะครับแล้วก็การตั้งใจออกไปทำมาหากินอย่างสุจริต เนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับขอแค่คุณ ตั้งใจกับมันให้เต็มที่นะแล้วก็ขอให้เจอคนดีๆเจอสิ่งดีๆนะครับอุปสรรคยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยมันยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับโอเคก็คลิปนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆเทคนิคดีๆเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค